พบกันอีกครั้งครับผมสำหรับแนวทางการตีบอสฮอนนะครับนะซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของทีมตีที่ผ่านง่ายๆนะครับนะโดย damage หลักของเราครับผมสำหรับบอสฮอนนะครับผมจะอยู่ที่ตัวละคร 2 ตัวหลักๆ เลยก็คือ 1 วากาโบนะครับนะอันนี้ยืมเพื่อนได้ครับผมนะยิ่งดาวเยอะๆปืนเยอะๆยิ่งดีนะครับนะ2ฮารุนะครับนะอันนี้คือบอกว่าดาวเยอะปืนเยอะได้ยิ่งดีนะครับ3นะครับผมนั่นก็คือตัว special 1ตัวที่มีความสามารถ CC ดีๆ แนะนำนะครับผมในส่วนของตัวละครที่จะใช้ก็คืออยากจะแนะนำในส่วนของตัวซากินะครับนะไม่รู้ว่ามีเพื่อนเซตไว้หรือเปล่านะครับนะ special นะครับนะเป็นตัวละครซากิคือตัวนี้นะครับนะซึ่งบอกเลยว่าดีมากนะ แต่ถ้าเกิดใครนะครับผมนะไม่มีนะครับผมนะก็อาจจะใช้ตัวอื่นครับผมอย่างเช่นตัวของฮาเละนะครับนะหรือโยชิมิก็ได้นะเพราะว่าตัวละครเหล่านี้นะครับผมนะก็ไม่ต้องอัพอะไรครับผมรีเวลไม่ต้องอัพอะไรก็ได้นะอยู่รีเวล1ครับผมแต่สิ่งที่ต้องซีเรียสก็คือในเรื่องของ E skill นะครับนะอย่างน้อยขอรีเวลสัก3ก็ดีนะอีกตัวนึงครับผมก็คือตัวของฟูบุกินะครับผมนะถ้าเกิดใครไม่มีสามารถใช้ตัวของซึบากิแทนได้นะครับผมนะ CC เหมือนกันนะต้องบอกว่าความแรงของการ CC อยู่ที่เลเวลของตัวละครที่เราจะใช้นะครับนะ E skill ยิ่งเลเวลยิ่งเยอะเนี่ยก็จะยิ่ง stun นานขึ้นนะครับผมหรือ CC นานขึ้นนะของผมนี่ก็คือตัวซึบากินี่ก็จะเอาไป 6 วินะครับนะ และก็ตัวของโฮชิโนะนะครับผมนะอันนี้ก็จะเอาไป กี่ทีนะ 1.4 นะครับผมนะแต่ยิง 5 ครั้งนะครับผมเบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบ ประมาณเกือบ7 วิกว่ากันละกันนะครับนะ โอเคนะครับผมนะก็จะประมาณนี้หากมีฟูบุกิเนี่ยเราจะต้องไม่เสียค่า CC เลยไงโอเค damage หลักก็อยู่แค่นี้นะเอาอาโกะมานะครับผมทำการ buff ให้แรงๆนะโอเคก็ประมาณนี้ครับ ไปลุยกันเลยครับ
あなた様の敵は
参りますわよ。
私が壊してみせる。
これはいかが？
มาปุ๊บก็เอาลูโฮยิงเลยนะ
こっちに集まって。
ยิงเสาครับผมให้เกตมันเต็มนะพอเกตตัวนี้เต็มเราถึงจะยิงเราถึงจะตีเข้านะครับนะ เนี่ยตีเลือดจะไม่ลดเลยนะครับผมเนี่ยแต่พอเกตเต็มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
当たったらラッキー。これは
ตอนนี้เกตเต็มแล้วทีนี้ damage ก็จะมาแล้วเราก็ยิงได้แล้ว
優雅に参りましょうか。
ここまでやる必要あるかな。
引き続き前進しましょう。
あとはお任せしますね。ここまでやる必要あるかな。
เอาฮาเละไปเลยครับผม CC นะ
EMP ドローン稼働。
準備はいかが？
อีกสักนิดหนึ่งครับ
私が耐えてる間にってことで。
攻撃して。
พอเกตเต็มปุ๊บก็ยิงได้ละ
お覚悟はできていらっしゃるのかしら。
これは痛いよ。ここまでやる必要ある
そちらですね。
かな。
お亡くなりになりなさい。
当たったらラッキーってことで。
ドーナツタイムってことで。
อันนี้ใช้ skill โยนทิ้งไปงั้นๆนะ อ่ะ
これはいかが？これはいかが？
มาปุ๊บนะครับผมนะก็เอาฮาเล่ครับนะ CC 2จุดเลย
装備を停止する。ここまでやる必要あるかな。当たったらラッキーってことで。
แล้วก็โฮชิโนะนะครับ
そちらですよ。お覚悟はできていらっしゃるのかしら。
当たったらラッキーってことで。
これはいかが？これはいかが？
Buff วากาโบไว้
準備が万全ですから。
แล้วก็เอาฮาเล่ครับผมทำ CC ไว้ครับ
装備を停止する。
ตอนนี้เกียร์เต็มแล้วนะเราก็สามารถทำ damage ได้แล้ว
当たったらラッキーってことで。
ですね。スコビル値1000 万級の激辛ですわ。
当たったらラッキーってことで。
แล้วก็ทำบอส stun ต่อครับ
当たったらラッキーこれは痛い。
วากาโบต่อนะครับนะ
分析完了。
そちらですよ。
弱点は把握ここまで当たったらラッキーってことで。
แล้วก็ต่อด้วยฮารุนะครับ
お覚悟はできていらっしゃるのかしら。
ここまでやる必要あるかな。
เรียบร้อยนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบอสที่เตรียมซีซีมาดีๆแค่นี้ก็พอแล้วนะครับนะก็ถ้าเกิดจะตีบอสตัวนี้คงต้องมีการลงทุนนิดนึงครับผมในส่วนของการ up skill ต่างๆเข้ามานะครับ
勝利後のたい焼きは格別ですわね。
แนะนำในส่วนของตัวละคร CC เพิ่มเติมนะเผื่อถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่รู้นะครับว่าตัวไหนสามารถ CC ได้บ้างก็สำหรับตัวนี้นะครับฮอนนะก็อยากจะมีในส่วนของตัวโฮชิโนะนะครับผมนะที่เราจะแนะนำอยู่นะก็คือโฮชิโนะ ฟูบุกินะครับนะฮาเละครับนะและก็ถัดมานะครับผมนะก็จะเป็นตัวของ ก็จะมีในส่วนของคายาโกะนะครับนะหนึ่งตัวนี้ก็หนึ่งตัวครับผมสามารถ CC ได้นะ แล้วก็ถัดมานะครับผมนะก็จะเป็นตัว สีเหลืองนะครับผมนะก็จะมีตัวของซูบากินะครับผมที่เราเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะอีกหนึ่งตัว นะซูบากินะครับผมหนึ่งตัวนะส่วน special นะครับนะก็จะมีตัว ฮาเละนะครับนะแล้วก็โยชิบิ ที่เป็นตัวแบบสามัญหาง่ายๆนะครับผมนะ โยชิบินะครับนะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวสบายเทพๆนะครับผมนะก็แนะนำนะครับผมในส่วนของตัวซากิได้เลยนะตัวนี้นะครับนะเพราะว่า damage ดีด้วยนะแล้วก็ชำนาญในสถานที่ด้วยก็ถือว่าโอเคครับประมาณนี้ครับผมในส่วนของแนวทางการตีฮอนนะครับผม World Boss ครับ โอเคหวังว่าน่าจะมีประโยชน์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ